ตอนนี้ท่านนายอำเภอใกล้ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวท่านจะเข้าไปลงนามนะครับ
พี่แนนยังไม่มีรูปพี่เลยพี่มาแล้วนะ เดี๋ยวกันเราพักค่าถ่ายหน่อยแนน ใช่ไหมคะ
ท่านใดมาทีหลังนะครับยังใส่บาตรทันนะครับทางพระภิกษุสงฆ์ยังเดินไม่ครึ่งทางครับผม ตอนนี้ท่านนายอำเภอนะครับจะเข้าไปลงนามด้านในนะครับอย่ารบกวนนะครับ
ถวายไปเลยค่ะ
เดี๋ยวพอพวกเราทำด้านในที่ต่อแถวก็คงขอความร่วมมือนะครับออกมาด้านนอกก่อนนะครับเพราะว่าเราจะให้ท่านนายอำเภอได้ลงนามก่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องเก็บภาพนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ตอนนี้มีเวลาช่วงสั้นนะครับ